บาดีเด้อพ่อแม่พี่น้องนี้ก็มากับสาวกคือกมีสาวสิาพี่น้องไปหาเฮ็ดทนแหลเพิ่งพูดพี่น้องมื้เนี้ยสาวกสิไปหาเฮ็ดเนาะเนี่สาวกสินี่สิาปหาเฮ็ดนี่ก็คือสิเป็นตอนกำนยางพี่น้องเดหยนางุ่มๆแหละพีน้พนแหละไปพูสูงๆพ่น่นก็ไ่นม วันนี้คือมาคอนไปหาเหตุร้ายนอสแวก่อนนอสร้ายอดีพี่น้องน้ำมาเด้อน้ำมาเดิน,น,ดนไปโอ้คอนได้อันดีคอนได้พดดี่น้องเพราะว่าเหตุมันออกร้ายหุ่นแหลกสืบไปหาเยอะผู้หุ่นแหี่พี่น้องทางนางกำลังมากมีก็คือจะเป็นทางที่เฮาย่างขึ้นพี่น้องคนกระรายประมาณชีพคนเดู่แ้วพี่น้องเพราะว่าค้นสืไปหาเหตุจะจะค่อยๆเด่นจะบ้าเมื่อ พ้นฟ so bon. ้าอากาศมันงกำมือคืนพ like no, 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 ้นตกวันไอ้เกลียวเขาก็ะได้สิบห้าเฮ็ดมันหนึ่งแสบๆตอนเพ่นให้พี่น้องกินเด้อจ้าก็เสอกันอยู่หรอกก็คือหอดมองที่ห้าสิมาห้าเฮ็ดแบบพี่น้องเป็นโคโค่เนี่เป็นโค่หน่อยๆที่เราหน่อยเนาะกัมดังมาหอดกัมดังกัมดังมาหอดอะกัมดังขี้างกินพี่น้องโบนแยขืนไปสูซุ้งๆผล่ะกัมดังมาหอดแถวโค ฮัตเซขนไปทิงเลยเนี่ยเขืนไปเทิงเลยเ,เ,เลยด้อพี่น้องเด้อมันนีมหาเหาากกด้ด้มันมัน,มนใพี่น้อแอนนอมือเนาะมันมันหายใ้เต็มตาเต็มตาหนิวะแอน <c oughs> เต็มตะเนี่กา <c oughs> พี่น้องผนมหาเหตุนอก <c oughs> นี่กา กำลังดอ่หาเห็ดกะลอีที่นอแต่ว่ายังไม่ทันได้เห็นเห็ดพอดอกเกิมีเห็ดอยู่บนนาวหกสิบแปดหลอดก็ตอนสีคืนนี้ฮาไปเดือดเดือดนองาจนม่เห็นดเาะวา ชอบตั้งใจมีมากอ่ะตั้งใจมาหาเฮดแก่สีเอาไปหนึ่งซูฟี่น้องทีโบท่านจะกินเข่าเนาะพี่น้องเขาสีไปหนึ่งกินตอนเทยเนาะแม่นเพราะว่ามาแต่เสาเนี่ยโท่านด้กินข่าวกับสิกินหนึ่งเฮดตอนเทสนอนแล้วก็ินเฮดหนึ่งเฮดแจ่วกับพริกดิบเนาะแม่นเมื่อในโฮเซ่ว่าเมื่อยไรเนาะเพราะว่าเดือดขึ้นโู้โดนนะออกกำลังกายบะ อ๋อกำลังกายใหม่ได้หน่อันนี้บิ่งยางเขาก็เห็ยนในดอกหนึ่งพี่น้องฮะเด็กเขาเห็นอีกแบบพี่น้องรอ้อ๋อเฮ็ดนั่นเด็กเป็นเฮ็ดค่าเด้อพี่น้องโอ้บัวบ๊อ,อ,อบอแมนเฮ็ดดินหินเด็กเฮ็ดดินเขากำลังเห็นสองดอกพี่น้องเอ็น่าเห็นจัตโตะยังไงนะยังมาทัานเห็นเลย ไปต่อไปต่อมีกระสีมี่โบรายปันไหนเอไปขางกางเันโกดนงเหมาน่อนดีเาห็นอีกนึงมันกำลังหน่อยเป็นดอกนหน่อยพี่น้อง ่ใช่บอแมนเฮ็นเห็ดเบื่อพี่น้องบอแมนเห็ดกินสักเด้อพี่น้องเร้อพอเฮ็ดขีดกระเดือนเต้คิดว่าเห็ดปัวดีใจเว้ดคิดว่าเห็ดปววเฮ็นเห็ดปววเขาหลอกบ่าหลอก้นทางนี่เป็นยังผีทางทางนี่เนาะ เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อบอว่าสิเป็นทางฟังล่าแล้วก็ฟังไทยแล้วก็บอว่าสิเป็นเอฟซีทีติดตามฮะเนาะมึอนีซ้ซอกอกะข้ามาหาเฮ็ดเด้อพี่นอ้องพอดีเขาเฮ็ดอ่ะแน่เน่แม่นี่บอได้เฮ็ดกินแม่นเนาะแม่นเดี๋ยวอีแบบพี่น้องดอกนนาะข้าเอ่ยมาเฮ็ดดินตีเฮ็ดดินบ่ะอ๋อนี่นี่กะแม่นจะใกลา้ไปหนีดอกใหญ่ ดอกพอดีพอดีเนีสาวกอมาเด้่อพี่น่อนเลิศอา้าวเห็ดตนไงถ้าก็สิดอกไปเรื่อยๆเนาะเหตละมาพี่น่อนีน่ก็คือข้าขึ้นมาหอดแล้วที่จุดไม้สูงๆเนาะ ก็สเป็นบาดป่าบาดดมสาวก็กำลังดอกไปเดือดเนาะหาเหตุนี่ธรรมศาสาตร์ตอนเสาร์เนาะนี่นนองกำลังดอกไปเดือดในอีโบผู้สาวหน,น่อย นี่กามาหอดเสากรเลยเนาะเาห็นเห็ดดอกเดียวเขาเห็นเกเดียวเห็นเห็ดอกเดวก็สิดอกขึ้นเรื่อยเสากิกนกำลังไป ข้ากสิข well, we like no ึ nah ้นภักต่อไปอีกนอเพราะว่าข้ามาหอดอันนี้กำลังขาขึ้นไหลาันึ่งกำลังไหลภักที่หนึ่งก็กระสิสูงประมาณที่ข้าถ่ายไฮเบิ่งขันแลนอขากระสิขึ้นภักที่สองต่อเลยพูนแหละข้าวกสิไปพนเลยข้าก็ะย่างมากเฮงเดี๋ยวพี่น้อง ะออยได้เฮ็ดรยบ้สบยดี่สบายดโอ้ะออยได้เในก็มือนั้นพี่น้องชื่อไดเป็นน้องสาวเขาเนาะมหาเฮ็ดได้บ่ล่ะได้บ่หน่อยโอได้นย่ังได้บ่ะรออยเพิ่งได้ได้ดีพี่น้องได้บอ ไม่ดีเลยพี่น้องคนมันมานคนมันงามให้ยังกันได้แม่นคว่ำควนคนเบาถือปุกกะจิเป็นพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นมาหาเฮ็ดคือกันกั็พ่อนม่พี่น้องปูกปุลายคนอยู่พี่น้องคนได้ก็เฮ็ดเด้อมันนี่เด้ออันนี้กะจิเป็นน้องหน่อยเฮาเพิ่นเก่าึ้นมาเก่งได้หนี่น้องน่อยเป็นน้องสาวน้องสาวน่อยเบาถือเดี่ อ๋อจะสิพาเขาไปทางไรอ๋อบ่ะนี่บางทีภาคจะไปขุนไปทางทางไรทั้งขุนโคกนะขุนพี่น้องเห็นบ่กโคกขุนไปไปเฮาสิไปกันเด้อพี่น้องหาต่อเนาะหาต่อหาต่อดูหาเห็ดเออหาเห็ดกับมหาเห็ดบ่ดมหาต่อนี่ก็สิเป็นวิวเนาะพี่น้องบรรยากาศตอนเช้าวันเสาร์ที่เฮาได้ขึ้นมาหาเห็ดอยู่เทิงผู้สูงๆพี่เด้อพี่น้องเทิงผู้วัด บัดป่าผู้เซียงทองเนาะผู้สัมบ์คอของเขาอันนั้นกัสิเป็นดิวพูนพี่น้องงามอัดีกิสิแนมเห็นหอดผู้บานยังว่าบานหัวผู้บานหน้าผู้ใดยพี่น้องเป็นวัตถุผู้งามอันดีเนาะน,นี่โอ้ยคนมันงามแต่ไดอยู่เดี๋ยวน้ออธิบา,ายพูดเลยบอกเจ้าได้หรือไมยถึงโอ้ยอขอเดี๋ยวดงดีใจเบิร<ด>์ดไปๆครับสียางไปพุดแหละไปทางนาพูนแหละ ไปไปน้ำสาวอ้อยมาเด้อพ่อแม่พี่น้องไล่โบเฮดค่ะเฮดบลาฟลอร์เฮดบลาพ่อร์โอ้บลาฟลอร์บลาฟลอร์โอ้พ่อแม่พ่อแม่เขาเอารปลาข่อยอีกอันนี้ก็สิเป็นพ่อแม่พี่น้องที่เป็นมหาเห็ดคือกันบลาฟรถไฟพากับบลาไล่เด้อเมื่อนนี้ไปไปไปน้ำมาถึงน้ำนี่ขึ้นแล้วอ้อยเขาสิไปมองฮักขึ้นไปหมือนนะฮเดี๋ยวอ้อย เด้อพี่น้องมือนี้สาวกกกําน้องอ้อยกะสิผาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะมือนีน้เลาะเลาะมือมือนั้นมือนั้นสาวโกเขามานั่งให้ยิ้มน้นองเอ้ยก็เช่าแจ้งเป็นอะไรเทพมือน,มน,นั้น <c oughs> นั่งให้ยิ้มพ่อแม่พ่อแม่อันน,นี <c oughs> ้กะสิบนท่านนั่งเป็นทางที่ห้าลงน้อยเนาะเห้อสิขามไปอีกประมาณสองสามห่วนยนอ้อยเนาะ อกแกน่นพี่น้องแน่นดีน,น้อ,เนองเท้าเบาถือเซยค่พี่น้องเหรอน้ามือมือนีเส้าก็แล้วกันน้องอ้อยสีผ้าพ่อแม่พี่น้องมหาเฮดอีกเนองจากว่ามือนันเท้ามาน้อยเนาะเท้ามาเตะกะ เบ่ได้ถ่ายตอนขึ้นมาเพราะว่าพ้นมันตกพี่น้องมื้อนี้สิได้เห็นบรรยากาศเบิดเด้อพี่น้องว่าเฮาสิอันยังจังได๋ได้เฮ็ดหรือบ่ได้เพราะว่าเป้าหมายของเฮาก็คือขึ้นมาหาเฮ็ดก็คือสิเอาไปแบบหนึ่งกินเพลอ้อยเนาะเมื่อเมื่อัช้าขึ้นมาเฮาก็มาแทนีลแต่ว่าบ่ได้ถ่ายมาโอพี่น้องเ็ดเฮาเ็เ็ดบ่เ็ดอีซ่เีน่ได้กเื่อยแะพี่น้องมันเฒ่าเลยเนาะ ไปพี่น้องข้าสิบ่ายพูนแหล่พี่น้องแย่ไปพุ่นแหล่ใกล้ๆพูนแหล่อันนี้ก็สิเป็นเฮ็ด้อพี่น้องได้โบลายสามมือนี้ค้นหาได้ๆพี่น้องเคยเห็นเมื่เห็นหรอใหญ่ของเผื่อคนได้เฮ็ดได้เฮ็ดเต็มกระตาอันนี้คือเขาโก๊กอันนี้คือเขาโกกเด้อพี่น้องอันนั้นกะสิเป็นเจ้าของเขาโกกเจ้าของเขาโกกเป็นอะ อันนี้อันนี้ก็สิเป็นเฮ็ดน้องเฮาน้องผนโอ้ดายได้ดีนอล้ะเนาะเฮ็ดยีนาเฮ็ดคะเฮ็ดผู้นี้ได้เพกคนให้เบิงดาวคนดายได้คนให้เบิงเฮาก็สีไรลงไรเล้อกพี่น้องไปอ้อนพาพี่น้องลงไปนะเฮาสีลงลงไปผุนไดพี่น้อง เพื่อนเมื ar, not, place, no? place, no? <S <s okay. ่อเมื่อเที่ยงหน้าเขาคือเก่าคนนี่แะได้บ่ได้เนาะได้บ่ได้มักเหมาเนี่ยไปเด้อพี่น้องไปพอกันยุธเที่ยงคนละตอนนี้เขาทะเลามากพอเที่ยงแล้วพี่น้องเขาก็สมาแบบหอมตอนเทเด้อพี่น้องเขาสีน้อกิน เฮ็ดนี่นะมีดเฮ็ดนี่นะีเด้อพี่น้องเข้ากันได้เต็มคู่พี่น้องบรรยากาศตนนี้คนมันกระตุกมีพี่น้องเต็มครูพี่น้องเลือนนาหรือว่าบนที่ซก็ธมามดาเฮ็ดซอยได้เฮ็ดได้นาะได้เต็มคูน้องเต็มเพิ่มหนาหรือว่าบนทั่ยับๆๆในโอ้ีผูดสาวหน่อยเนามาด่งเฮ็ดซอยบนกต้ายงมานรตกไกตกเด ก็ว่าพ้นขาเป็นใจลายน้องเมืนามาหาเฮดสาวกอมาหาเฮดมือที่ซองกับพล้ลโต๊ะสาวคอกำลังสนเฮดเนอร์ที่น้องในไลน์เติบหน้าสาว่อ เ่นได้ด้เสิหนะโอ้ยนักเรียนเอาออมเสิค่ะแล้อาแล้วเอาาเอาไปเอาไมา้ดูะตำแหน่งหนึ่งเนาตอนมาหนึ่งยูพูยูพาพมเพี่นนอมอยู่หน้าพี่เก่าเอบรรยากาศบนมีโต๊ะกินสบายพี่นอ พระเดชพนตอกเลยนาะสาวก่อมันนี้มาหาเห็ดกะเาะมาสุขาน้เ็ดสุลมาะังสิมาิานอขอบกันเด้พ่อแม่พี่นอ้อนี่ก็คือเฮาเฮ็ดของกินแล้วล่ะพี่นอ้องกะสิมี1 1เห็ดแล้วก็ต้มเป็ดนําเด้อพี่นอ้องมาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวเพนเด้อมากินข้าวเพนน้ําสาวก่อเด้อมื้อนี้เด้อกะสิได้คนแน่พ่อแม่พี่นอ้องเพราะว่า ญาติพี่น้องไลยเด้อพี่น้องแสบว่ทางนั้นแสบบายสบายเสายแสบว้อ i เอยแสบบพี่น้องแมันกีกันตมเป็ดกับหน่งเฮดด้วพี่น้องตุมเป็ดกงเดเกับหนึเฮดกับองค่ะนข้ขา้ กินข้าวเพีนพี่น้องมาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเพีนหนึ่งเฮดอะกะต้มเป็ดน้ำซาวกอกะซาวอ้อยเด้อราคาขั้นขั้นมากคลิปนี้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกรากรักแฟนเพจเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ฮาร์ปส้มเฮาอยู่ตอนนี้เดี๋ยวการขั้นบอกประกาศประกันได้กับขอโทษขออภัยน้ำพ่อแม่พี่น้องที่ฮาร์ปส้มซองเฮาหน้าเดวเฮากัน ขอสัญญาว่าเฮาสิเฮ็ด่อให้มันดีขึ้นแล้วก็เฮ็ดท yes, ุกๆมือแล้วก็ฝากติดตามคลิปที่เฮาเฮ็ดทุกคลิปพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปยังคลิปยังก็ฝากติดตามช่องเฮาเด้อมาเด้อกินข้าวเพลเด้อพี่น้องบ่ว่าสิเป็นทางทางดาวแล้วก็ทางไทเด้อมาเด้อกินข้าวเพลน้ําสาวก็แล้วก็สาวอ้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิจบเพียงซ่านี้แล้วก็คลิปหน้า มาเบิ่งกันใหม่ว่าเขาสีเห็ดขีบยังนา,งา,าี่น้องสำหรับคลิปนี้สีขอลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย